เพียรครับได้เลิกดีแล้วบวงสรวงวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะในฐานะเป็นผู้จัดเนาะก็รู้สึกตื่นเต้นที่แบบ
อ่า
มีพี่ๆสื่อมวลชนมาแล้วก็เปิดตัวครั้งแรกถือว่าเป็นงานเปิดตัวครั้งแรกเลยดีกว่าของซีรีส์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยครับเป็นยังไง
ก็ คือจริงๆมันเป็น เอาที่มาก่อนละกันเนาะเรารู้สึกว่า
อ่า
นิยายเรื่องนี้มันค่อนข้างโด่งดังมากเมื่อแบบ10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วประจวบเหมาะกับปีนี้ครบรอบ10 ปีพอดีของ Love Sick เนาะก็เลยเอามาทำเป็นเวอร์ชัน Love Sick 2024 โดยเรารู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์วายยุคแรกๆที่มันโด่งดังมากๆจากตัวนวนิยายเองแล้วก็ตัวซีซั่นแรกเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราได้อยากกลับมาทำโดยเราก็มีการพูดคุยกับทีม พี่กวางเนาะแล้วก็ทีมพี่แอนดี้แล้วก็น้องชีวินอะไรเงี้ยอยู่แล้วว่าเราถึงเวลาที่เราต้องทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างภาคนี้จะมีอะไรพิเศษ
จริงๆแล้วเพชรว่ามัน ทุกเวอร์ชันมันน่าจะมีอะไรพิเศษหมดละค่ะ
เออฮะ
เวอร์ชันนี้มันอาจจะโดยบริบทอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันอาจจะอิงเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นแล้วก็ ด้วยความที่เป็นปีนี้ค่ะเราจะทำให้มันใกล้เคียงกับตัวนิยายค่อนข้างมาก
อืม
เหมือนกันเลยรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรที่ดูตื่นเต้นมากกว่าแล้วก็เราอาจจะมีคู่อื่นๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่าเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
เอาพี่ชีวินเป็น
ประมาณนี้
produce ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงฮะมีส่วนร่วมแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วก็มีส่วนร่วมกับ Love Sick มาแล้ว
การกลับมาครั้งนี้รู้เลยว่าอายุเพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วก็กลับมาครั้งนี้กลับมาในฐานะโปรดิวเซอร์ค่ะ ก็จริงๆเราเรื่องนี้น้องๆ gen นี้ค่อนข้างน่ารัก ก็อยากจะฝากน้องๆเนาะอย่างแบบว่าทุกคนเลยอะไรเงี้ยสมมุติว่าอย่างวันเนี้ยมีตัวแทนทีมนักแสดงเนาะก็ น้องๆมี energy เด็กรุ่นใหม่ ที่เราคิดว่าน่าจะทำให้ซีซั่นเนี้ยสดใสขึ้น
มันจะมีกลิ่นอายของเวอร์ชันแรกอย่างเงี้ย
อ่า
มีอยู่แล้วเพราะว่านวนิยายอันเดิมเนาะแล้วก็รอบนี้เราก็จะเป๊ะขึ้นตรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีdetail บางอย่างที่เรายังไม่ได้ทำในซีซั่น1
อืม
กลับมาทำในซีซั่นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจะใกล้เคียงกับบทประพันธ์มากที่สุดใช่ไหมครับคุณกวางเป็นไงบ้างฮะมี
ใช่ ใช่
ค่ะ
โอกาสเขียนบทประพันธ์แล้วก็คือเขียนบทด้วย
ใช่ค่ะก็ได้รับโอกาสเขียนบทซีซั่นนี้ด้วย
เป็นยังไงบ้างฮะคิดว่าเราอยากจะถ่ายทอดยังไงบ้างให้ออกมาเหมือนที่เราเคยเขียนในบทประพันธ์ไว้
ก็พยายามที่จะทำให้ เอ่ม คนที่รอดูไม่ผิดหวังละกันค่ะ
โอ้
แก้บทใหม่ไหมฮะหรือว่าเป็นคงเดิมไว้หมดเลย
มีทั้งเดิมแล้วก็มีทั้งใหม่ที่อยากให้รอดูกัน
อืมยากไหมฮะกับการที่จะแบบว่าจากนิยายมาเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่ได้ยากด้วยการปรับจากนิยายเป็นซีรีส์แต่ว่าอาจจะยากด้วยการต้องผสมผสานกับความเป็นสมัยนี้มากขึ้น
ค่ะ
ก็จะได้เห็นปุณกับโน่ในแล้วก็เพื่อนๆในเวอร์ชั่นที่เป็นปัจจุบันมากขึ้น
อืม
มี อะไรบางอย่างที่อยากให้รอดูแล้วกันค่ะ
นักแสดงที่ได้มาทั้งหมดเป็นไงคะที่ cast มาทั้งหมดแล้ว
ก็ขอบคุณพี่ๆ casting มากค่ะ
เออ
ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยก็
อืม
น้องๆน่ารักค่ะ
ใกล้เคียงกับ
ในนิยายเออ
สิ่งที่เรา ตั้งใจไหม
เหมือนเลยเหมือนออกมาจากนิยายเลย
มันออกมาจากนิยาย
เออ
คือได้อย่างนั้นเลย
ถามพี่เพียรพอดีว่าแบบเหมือนกับ ก่อนหน้านี้มันก็มีซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วเนาะอย่างภาคเนี้ยฮะมันจะมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างเพราะหลายคนเขาก็แบบเฝ้ารอดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหม
เออ
เอางี้ดีกว่า
จริงๆก็จะบอกว่าไม่กดดันก็ไม่ได้เนอะจริงๆกดดันอยู่แล้วเพราะว่ามันอาจจะมีการเปรียบเทียบแต่รู้สึกว่าการเปรียบเทียบมันคือกำลังใจและแรงผลักดันให้เราทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยมันน่าจะเป็นเวอร์ชันที่เข้มข้นแล้วก็รู้สึกสนุกมากกว่าเดิมเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่พิเศษที่ไม่เหมือนเวอร์ชันอื่น
อ่า อืม ขอพูดคุยกับน้องๆหน่อย
ๆได้เลยค่ะ
ได้เลย
ฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมน้องอัลมอนด์กับน้องโปเกสอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เข้าตรงกลาง
งั้นไม่เป็นไรเอาตรงกลางเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แอลมอนครับ
แนะนำตัวก่อนฮะ
ขยับ ขยับซ้ายนิดนึง
อุ๊บ
ซ้ายนั่นขวา
อ๋อซ้ายซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
โอเคซ้ายนิดนึง
อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวตกเฟรม
อ่ะได้ไหมฮะ คลิปแนะนำตัวก่อนให้แบบแฟนๆได้รู้จัก
เปิดเลย
สวัสดีครับแอลมอนครับภูมิส่วนสถิตครับ
สวัสดีครับโปรเกสครับภาสวิทย์ธรรมสังคีติครับ
เป็นยังไงบ้างกับการได้ร่วมเล่นซีรีส์เรื่องนี้เรื่องตำนานเลย
โห
เอามันก่อนว่าเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับดีใจด้วยที่ได้มาเล่นบทนี้
เราเล่นบทเป็นใครนะครับ
เล่นบทเป็นปุณครับ
คุณเป็นคนยังไง
ปุณก็เป็นคนแบบนิ่งๆครับแล้วก็เพื่อนน้อยเป็น เล็กเป็นรองสภานักเรียนครับ
อืมอืม อ่ะอย่าง
โอเคแล้วครับ
โอเคล่ะ
รับบทเป็นโน่ครับ
เออ
โน่เป็นคนไงนะ
เป็นประธานชมรมดนตรีครับเป็นครึ่งจีนหน้าขาวปากแดง skinhead ครับ
เออ
ก็คือเราเลย
ใช่ครับ
ได้มีโอกาสได้ดูเวอร์ชัน แรกไหมคะที่พี่ๆเขาเคยแสดงไว้
เออ
เกิดทันครับแต่ว่าตอนสมัยนั้นเราน่าจะยังไม่ได้ดูกันผมก็เลยแบบไป
เกิดทันครับ
เออ
ย้อนดูกันเอง
อ่านครับ
อ่านนะครับ
ก็
ตื่นเต้นสนุกกดดัน
ไม่อยากให้น้องๆกดดันเนาะเออไม่ต้องกดดันเราก็ไม่แบบว่าทุกเวอร์ชันทุกเวอร์ชันมีดีในแบบฉบับของเวอร์ชันตัวเองอะไรนะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ชีบอกอะไรน้องมา
จริงๆแล้วหนูบอกน้องไปว่า ทำให้ดีที่สุดอะไรเกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอคุณพี่นึกออกไหมซึ่งเวอร์ชันเนี้ยไม่ต้องไปกดดันตัวเองทำให้สนุกแล้วก็ present สื่อสาร character ของตัวเองออกมา เออดูตอนนี้ยังตื่นเต้นกันอยู่เลยอ่ะเออ
อ่า
ในเวอร์ชันนี้ก็แบบอยากให้มองเป็นตัวผมอะครับใช่ เป็น gen ใหม่ครับ
ก็มีความแบบทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แนะนำคู่
คู่อื่นหน่อยขอคู่อื่นแนะนำตัวหน่อย
ผู้อื่น
ให้รู้จักรับบทเป็นใคร
ใครก่อนใครก่อน
เอิญพีทไหมพีท
เอิ้นพีท
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยนะ
ผมกิตงามธนกิจจานะครับรับบทเป็นเอิญครับผม
เสียงดังหน่อย
สวัสดีครับ ผมพบปองภพสำราญชยากรครับรับบทเป็นพีทครับ
อื่นบ้างฮะ
โตลงมา แนะนำต่อเลย
โจโจโจ
สวัสดีครับโตโต้ครับพยวัฒน์เสรีวิริยกุลครับ
รับบทเป็น
มิกครับ
ก็สวัสดีครับผม NJ นะครับหรือดีพร้อมสุนทรกิโสภาครับรับบทเป็นโอมครับผม
โอเคเดี๋ยวเจสกามานะมาพี่โป๊กด้วยมาของกันเลยลูก มาสามคนเลยลูกมา
ไป
ก็สวัสดีครับผมสกายนะครับหรือพระสิทธิ์อรุณรัตนากุลครับรับบทเป็นมาวินครับ
ก็สวัสดีครับผมเชนหรือว่าธนชพงศ์ทวีทรัพย์มณีครับรับบทเป็นเปอร์ครับ
สวัสดีครับผมโฟงนะครับวชิรวิทย์อุยตยากุลรับบทเป็นฟี่ครับ
ได้เห็นความเข้มข้นในซีรีส์แน่นอนเนาะอย่างสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่เฟียมาฝาก ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฮะ
ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะกับซีรีส์ Love Sick The Series 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงินนะคะรอบนี้รับรองว่าชุลมุนเข้มข้นแน่นอนค่ะน่าจะเริ่มฉายปีนี้แหละแน่นอนเนาะพี่ชี
คุณชีวินมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็จริงๆก็ขอเป็นตัวแทนทีมงานตัวแทนน้องๆเนอะก็ฝาก เวอร์ชันนี้ด้วยนะคะไว้ในอ้อมอดอ้อมใจด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยการเปิดใจดูแล้วก็สนับสนุนน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ